ฟุตบอลไทยลีก 1 ก็เข้าสู่นัดที่ สอง ของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง กันแล้วนะครับ ในสุดสัปดาห์นี้จะลงทำการแข่งขันระหว่างช่วงวันศุกร์ที่ สิบ วันเสาร์ที่ สิบเอ็ด และวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามีโปรแกรมการแข่งขัน รวมทั้งโปรแกรมถ่ายทอดสดมาฝากกัน เรามาติดตามพร้อมกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 นัดที่ สอง ของฤดูกาลจะเริ่มทำการแข่งขันในวันศุกร์ที่ สิบ กันยายนนี้ ซึ่งเป็นนัด Friday Night นะครับ จะมีลงเตะกันเพียง หนึ่ง คู่ จะคิกออฟในเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงตรง ซึ่งจะเป็นคิวของแชมป์เก่า บี จี ปทุมยูไนเต็ด เปิดสนามลีโอสเตเดียม พบกับราชบุรีมิตรผล สามารถรับชมผ่านทาง ททบ ห้า เอส ดี วัน และ เอ เอส Play ถัดมาจะเป็นโปรแกรมในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน จะมีลงเตะทั้งหมด สี่ คู่ สี่ สนามนะครับ โดยคู่แรกจะลงสนามพร้อมกัน สาม คู่ ในเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงตรง คู่แรก ขอนแก่นยูไนเต็ด จะเปิดสนาม อบจ.ขอนแก่น พบกับ พี ที ประจวบ ถ่ายทอดสดผ่านทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และ เอ เอส Play คู่ถัดมา สิงห์เชียงรายจะเปิดสนาม สิงห์สเตเดียม พบกับนครราชสีมา มาสด้า ถ่ายทอดสดผ่านทาง ททบ ห้า เอส ดี วัน และ เอ เอ เอส Play อีกหนึ่งคู่ สุพรรณบุรี เอฟ ซี จะเปิดสนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี พบกับเชียงใหม่ยูไนเต็ด ถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ เอส Play และคู่สุดท้ายในวันเสาร์นะครับ จะลงสนามในเวลา สิบเก้านาฬิกาหรือ หนึ่งทุ่มตรง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด จะเปิดสนามช้างอารีนาพบกับโปลิศเทโร เอฟ ซี ถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ เอ เอส Play ปิดท้ายโปรแกรมนัดที่ สอง ซึ่งจะลงเตะในวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กันยายน จะมีลงสนามทั้งหมด สาม คู่ สาม สนามนะครับ โดยคู่แรกจะเริ่มคิกออฟในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือ ห้าโมงครึ่ง เมืองทองยูไนเต็ดจะเปิดสนามทันเดอร์โดมสเตเดียม พบกับชลบุรี เอฟ ซี ถ่ายทอดสดผ่านทาง เอ เอ เอส Play จากนั้นในเวลา สิบแปดนาฬิกาหรือ หกโมงตรง จะมีลงเตะพร้อมกันทั้งหมด สอง คู่ โดยคู่แรกจะเป็นคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นะครับ True Bangkok จะเปิดสนาม True Stadium ต้อนรับการมาเยือนของการท่าเรือ เอฟ ซี ถ่ายทอดสดผ่านทาง ททบ ห้า เอส ดี วัน และ เอ เอ เอส Play และปิดท้าย หนองบัวพิชยะจะเปิดสนามพิชยะสเตเดียม พบกับสมุทรปราการซิตี้ ถ่ายทอดสดผ่านทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และ เอ เอ เอส Play และทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 1 นัดที่ สอง ของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด และ สองพันยี่สิบสอง และฝากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของทีมไหน สามารถให้กำลังใจทีมรักของเราได้ ด้วยการเขียนเชียร์ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่าง
สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ